ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆช่างทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวหรือแนะนำนะครับในเรื่องของการ เลือกซื้อหรือเลือกใช้นะครับแผ่นเพจนั่นเองนะครับผมเบื้องต้นเลยผมขอพูดไว้หน้าตรงนี้นะครับว่าแผ่นเพจเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับผม แล้วแต่พี่ๆจะสะดวกแบบไหนนั่นเองนะครับผมเบื้องต้นเลยนะครับผมจะให้ดูในเรื่องของ2แบบแบบนี้นะครับผม มันก็จะเป็นแผ่นเพจเขาเรียกว่าแผ่นเพจ Universe นะครับผมแผ่นเพจ Universe หมายถึงว่า เป็นแผ่นเพจรวมนะครับที่สามารถบอล IC นะครับได้แทบจะทุกเบอร์เพราะว่ามันจะมีการเจาะรูหรือว่าฉลุนะครับตัวแผ่นเพจเนี่ยเป็นรูนะครับเพื่อมีขนาดที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะครับเพื่อที่ให้พอดีเข้ากับตัว IC นะครับรูพวกนี้นะแต่ว่าไม่ว่าจะเป็น IC เม็ดเล็กหรือเม็ดใหญ่เนี่ย เราก็สามารถบอลได้นะครับผ่านรูพวกนี้นะเพียงแต่ว่าเราเลือก เขาเรียกว่าระยะห่างของตัว รูเนี่ยให้มันตรงกับตัว IC ที่เราต้องการที่จะบอลนั่นเองนะครับผม IC เองนะครับก็จะมีอยู่2ลายครับผมขอเรียกว่าลายนะครับผม เห็นไหมลายแบบสี่เหลี่ยมแบบตรงนะกับลายแบบไขว้นะสลับพันปลาเห็นไหม สลับกันแบบนี้นะเห็นไหม ต่อมานะครับอย่างที่ผมบอกว่ามันคืออุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับ เม็ด IC นะครับต่างๆที่เราใช้งานกันอยู่เนี่ยที่เราจำเป็นจะต้องบอลขานะครับมันก็จะมีทั้งขานะครับเต็มเม็ดและไม่เต็มเม็ดนะเห็นไหมแบบนี้ เห็นไหม นะครับ หรือแบบนี้นะครับ ผมให้ดูหลายๆแบบนะ เนี่ยครับเราจำเป็นจะต้องเอาตะกั่วเนี่ยไปเรียงเป็นเม็ดเล็กๆนะครับเพื่อให้อยู่บนเม็ดตรงนี้นะครับเพื่อที่เราจะวางลงไปบนบอร์ดนะครับเห็นไหม โดยการวางแผ่นเพจตัวนี้ครับพับลงไป นะครับแล้วก็ทำการ ปาดตะกั่วเหลวลงไปแล้วก็เป่าให้ขึ้นขาเป็นเม็ดเล็กๆตัวนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นในเรื่องของคุณภาพนะครับ ตัวแผ่นเพจก็สำคัญมีความสำคัญถ้าหากว่าคุณภาพไม่ดีนะครับเราบอลไปเนี่ยเม็ด IC เม็ดตะกั่วที่จะขึ้นขาเป็นวงกลมเท่าๆกันเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากันหรือบางทีแผ่นเพจคุณภาพต่ำๆนะครับ เวลาเราบอลไปแล้วนะครับมันก็จะเกิดว่า ตะกั่วน่ะ มันติดเข้ากับอยู่บนเพจนี่นะครับแล้วเรางัดหรือว่าดึง IC ตัวนี้ไม่ออกเพราะว่า รูแผ่นเพจเนี่ยมันไม่ได้มาตรฐานหรือว่ามัน slope ผิดด้านนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมยกตัวอย่างแผ่นเพจที่คุณภาพไม่ดีให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับเมื่อก่อนตอนเปิดร้านใหม่ๆผมก็เลือกซื้อแผ่นเพจพวกนี้ครับที่เป็นแผ่นยาวๆนะครับพวกนี้นะ หรือว่าแผ่นคุณภาพที่มันไม่ดีเห็นไหมมีรอยหักแบบนี้นะครับคือมันทนความร้อนได้ไม่สูงนะครับทำให้การบอลขาเนี่ยทำงานได้ไม่ดีนะครับผมในส่วนของยี่ห้อที่มันราคาถูกแผ่นละ 40-50 บาทหรือว่า80 บาทนะครับซึ่ง ปัจจุบันนะครับผมก็ได้เปลี่ยนมาใช้งานที่มันคุณภาพดียิ่งขึ้นพวกนี้ไม่ได้ใช้เลยนะครับพวกนี้แทบจะเอาวางทิ้งไปเลยนะครับหรือจะเป็นยาวๆแบบนี้นะครับซึ่งมันถ้าเราเป็นช่างมือใหม่ที่ยังไม่ชำนาญนะครับผมพูดได้ว่าการเป่าหรือว่าบอลขาผ่านแผ่นเพจพวกนี้ทำได้ยากมากๆเลยนะครับเห็นไหมมันจะรวมอยู่พวกนี้แล้วก็รูพวกนี้มันจะไม่ได้มาตรฐานหรือบางทีเนี่ยเราเป่าแล้วแผ่นเพจตัวนี้มันโก่งงอขึ้นมาทำให้ขานั้นมันลอยขึ้นมาได้นั่นเองนะครับพวกนี้นะผมไม่แนะนำให้พี่ๆซื้อมาใช้งานเลยนะครับเพราะว่าพวกนี้ผมซื้อมาก็แทบจะไม่ได้ใช้งานเลยอันที่มีรอยใช้งานก็จะเห็นได้ว่ามันโก่งมันงอหรือมันจะมีรอยบิดรอยเบี้ยวอะไรนะครับคือมันเวลามันโดนความร้อนนะครับมันเกิดรอยบิดรอยเบี้ยวเลยเห็นไหม นะครับทำให้IC หรือคุณภาพของขา IC ที่เราบอลขาขึ้นมาเนี่ยจะไม่ดีนั่นเองนะครับพวกนี้ผมไม่แนะนำให้ซื้อนะเบื้องต้นเลยนะครับก็จะมองเป็นยี่ห้อแล้วกันนะครับผมขอพูดถึงยี่ห้อนะที่ผมแนะนำในการใช้งานนะครับก็จะมีในเรื่องของ WL นะครับ WL แล้วก็ยี่ห้อนี้นะครับซึ่งเข้ามาใหม่นะเป็นสัญลักษณ์ตัว M ตัวนี้นะครับก็คือยี่ห้อนะครับ Amoe นะครับ Amoe นะยี่ห้อญี่ปุ่นหน่อยนะครับตัวนี้ผมใช้งานมาดีมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวตัวนี้ผมจะนำสินค้ายี่ห้อนี้มาขายนะครับเพราะว่าผมใช้งานแล้วใช้งานดีมากๆนะครับถึงจะราคาแพงกว่าไอตัวที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับนี้แผ่นละ 150 ถึง 180 บาทแต่ไอเมื่อกี้แผ่น 50-80 บาทนะครับมันก็คุณภาพแตกต่างกันตัวนี้เวลาเราบอลขาให้การโกงหรือว่าการไอขึ้นขาเป็นรูปเนี่ยตัวนี้ทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะมาพูดถึงนะครับอย่างที่ผมบอกว่าแผ่นเพจคืออุปกรณ์คอยอำนวยความสะดวกนะครับถ้าหากว่าอย่างเงี้ยถ้าเราบอลจะบอล CPU นะครับบอล CPU จะเห็นได้ว่านะครับตัว IC นั้นอ่ะมันมีขาที่ไม่เต็มเพราะมันมีขาที่ไม่เต็มนะครับไม่เต็มและบางทีมันจะมี C ที่อยู่ใต้เม็ดพวกนี้นะครับถ้าหากว่าเราจะใช้แผ่นเพจตรงนี้บอลถามว่าบอลได้ไหมบอลได้นะครับแต่ว่ามันก็จะมี ช่องที่มันเป็นขาว่างอยู่นะครับช่องที่มันเป็นขาว่างเนี่ยทำให้ตะกั่วที่มันเป็นช่องว่างเนี่ยบางทีเนี่ยมันจะไหลขึ้นไปรวมเข้ากับขาที่มันมีใช้งานอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเราจำเป็นจะต้อง ซื้อนะครับแผ่นเพจที่เจาะจงเฉพาะรุ่นหรือที่มัน มีขาเทียบเท่ากับตัว IC นะครับจะทำให้เราเนี่ยบอลขาง่ายนั่นเองนะครับบอลขาง่ายแบบนี้นะ ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสิ่งที่ผมจะบอกในคลิปนี้ก็คือว่าถ้าหากพี่ๆเลือกที่จะทำ CPU นะครับเลือกจะทำ CPU ณตอนนี้ในรุ่นที่เราทำการก็จะมี Poco X3 NFC A50 Note 10 นะครับมี 10T นะครับ A30 A71 แล้วก็ X3 Pro นะครับพวกนี้นะครับก็จะมีเบอร์ CPU ตามนี้และแผ่นเพจที่เราจะใช้งานนะครับมันก็จะมีอยู่2แบบนะระหว่าง1จำเพาะเจาะจงเฉพาะตัว CPU นะครับก็คือรวม CPU กับ เป็นแผ่นเพจเฉพาะรุ่นนั้นๆนั่นเองนะครับก็จะมีประมาณนี้นะเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเราจะทำการบอลขานะครับ อันนี้เป็นแผ่นเพจของรุ่นนะครับ S10 Note 10 ของ Samsung นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็จะรวมไปถึง เบอร์ CPU ของตัว Poco X3 Pro นะครับ X3 Pro ก็คือ เบอร์นะครับ 8150 เนี่ยจะเป็นรูปลักษณะนกแบบนี้เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราเลือกซื้อก็สามารถเลือกซื้อเป็นของ Samsung ได้เห็นไหม เราซื้อ Samsung เบอร์ 10 นะครับ เราสามารถทำ Poco X3 Pro ได้ด้วยนะครับ และยังมีในเรื่องของการบอลขา IC เล็กๆพวกนี้เห็นไหม เราสามารถบอลขา IC เล็กๆพวกนี้ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเรานะครับจะจำเพาะเจาะจงนะครับ เป็นที่เบอร์ แบบ CPU เลยนะครับก็จะเป็นเบอร์นี้ผมให้ดูเบอร์นี้เป็น QU5 เห็นไหมวันนี้มันก็จะเป็นการรวมของตัว CPU เพราะฉะนั้นเราก็จะ ไปดูที่เบอร์ CPU นะครับว่าเบอร์ CPU ที่เราจะทำเนี่ยมันเป็นเบอร์อะไร และเราจะต้องตามหาแผ่นเพจที่มีเบอร์ CPU นั้นอยู่นะครับอย่างตัวเนี้ย เป็น SM8150 ใช่ไหมครับเหมือนกันเห็นไหมเป็นรูปนกเหมือนกัน ก็ใช้แผ่นเพจตัวนี้บอล CPU ก็ได้ ฉะนั้นแล้วพี่ๆก็ควรจะเลือกว่าพี่ๆจะเอา รวม CPU หรือจะเอาแบบรวมที่มันมี IC พวกเล็กๆพวกนี้ด้วยนะครับ ผมในฐานะที่ทำบอร์ดทำ CPU มานะครับ ผมก็แนะนำให้พี่ๆนะครับ เลือกเป็นแบบรวมตรงนี้แทนนะ เลือกเป็นแบบรวมตัวนี้แทนนะครับ เพราะว่า แน่นอนครับทุกเครื่องเนี่ยเราทำ CPU ทุกเครื่องแน่นอน แต่ผมการันตีได้ว่าทุกเครื่องที่เข้ามาหาเรานะครับ ไม่ใช่เครื่องที่มาซ่อมกับเราครั้งแรกโดยตรง หรืออาจจะมีเครื่องที่มาซ่อมกับเราครั้งแรกโดยตรงเนี่ย แต่ว่าเราทำ CPU ไปแล้วอาจจะไม่จบนะครับผม จำเป็นจะต้องบอล IC เม็ดเล็ก ๆ ตัวอื่นนะครับ เม็ดเล็ก ๆ ตัวอื่นอย่างนี้นะครับผมยกตัวอย่างให้ดูนะ รวมไปถึงนะครับ บางทีก็ต้องบอลในเรื่องของตัว eMMC นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็แนะนำว่านะครับ ควรจะซื้อนะ ควรจะซื้อแผ่นเพจที่เป็นแบบรวมพวกนี้นะครับ แบบรวมพวกนี้จะดีกว่านะ แบบรวมพวกนี้จะดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ทำการบอล eMMC ด้วยนะครับ แล้วก็บอลเม็ด IC เล็กๆพวกนี้ด้วย เพื่อให้ ขามันตรงแล้วก็บอลง่ายนั่นเองนะครับผม หรือ พี่จะเลือกซื้อนะครับที่เป็น รวม CPU ไปนะครับ รวม CPU ไป แบบนี้ไปนะครับ และก็ค่อยมาซื้อแผ่นเพจแบบนี้นะหากว่าเรามีความชำนาญ แต่ก็อย่างที่ผมบอกว่าก็ซื้อเพื่อความอำนวยความสะดวกทำให้งานเราจบไว อย่างผมก็ซื้อทั้งตัวนี้ด้วยเห็นไหม แผ่นเพจบอล พวก IC Power นะครับผม IC Power แล้วก็บอลพวก นี่ก็ power เหมือนกันนะครับ พวก RF เห็นไหม เห็นไหม นะครับ หรือเป็นพวก WTR ผมก็มีเหมือนกันเห็นไหม เพราะฉะนั้นแล้วการเลือกซื้อแผ่นเพจผมจึงมองว่าเป็นในเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้กับตัวเองนะครับ ยิ่งเรามีตัวเลือกเยอะนะ เราก็สามารถทำรุ่นได้เยอะ หมายถึงว่ามีโอกาสที่รุ่นนั้นเข้ามาเนี่ย เรายังไม่รู้เบอร์ CPU เราก็ หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะครับ มาดูก่อนว่าแผ่นเพจที่เรามีเนี่ยมีเบอร์นั้นไหมนะครับ เราก็ไปทำตรงนั้นได้นั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่ายี่ห้อนะครับ ควรจะเลือกที่มันมียี่ห้อสักนิดนึง แล้วก็ราคานะครับ ไม่สูงมากนะ ก็ถือว่าโอเคนะ แผ่นละ 180 บาท เราทำงานตัวหนึ่งจบงานได้ 1,500 1,800 2,000 ผมมองว่ามันคุ้มมากๆนะครับ ตัวนี้ผมใช้มานานนะครับ เห็นไหม มันแทบจะไม่หักไม่งอไม่สึกหรอนะครับ ตัวนี้นะครับใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับผมตัวนี้ เพราะฉะนั้นแล้วการเลือกซื้อแผ่นเพจผมก็เลยแนะนำว่าแนะนำเป็นยี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้อนี้ ยี่ห้อนี้นะ พี่ๆนะครับ สามารถมาเลือกซื้อที่ในเว็บไซต์ของผมได้เลยนะครับ เว็บไซต์ของผมได้เลย ก็จะมีหมวดหมู่สินค้านะครับ ในเรื่องของแผ่นเพจนะ แผ่นเพจพี่ๆเลื่อนลงมานะครับ นี่คำว่าแผ่นเพจตัวนี้นะครับ มีให้เลือกนะครับ ก็คือแผ่นเพจบอลRF หรือว่า WTR นะครับ บอล eMMC iPhone นะครับผม Xiaomi นะ แล้วก็ MDK Qualcomm นะครับ นี่คือเฉพาะเจาะจง CPU นะ แล้วก็จะมีพวก Power Oppo Vivo นะครับ รวมถึง Samsung ก็มีนะครับผม แล้วก็เบอร์หลักๆที่จำเป็นจะต้องใช้นะครับ อย่างที่ผมก็ได้ list รายการมาให้ตรงนี้แล้วนะ นี่นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็คือมี ถ้าเอาอย่างที่ผมแนะนำเลยก็คือถ้าชุดนี้จบครับ Q OV4 Samsung 14 นะครับ Mi 12 หรือ Samsung 12 นะครับ แล้วก็ EU 3 แล้วก็ Mi 10 หรือ Samsung 10 นะครับ 4-5 เบอร์เนี้ยรับรองว่าครบชุดในเรื่องของการทำ CPU นะ แต่ IC เม็ดเล็กๆเนี่ยอาจจะไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่า เราต้องการที่จะใช้ IC เบอร์ไหนบ้างนะครับ หรือมองไปที่ จุดตรงนี้นะครับ จะทำให้เราบอลขาง่ายเห็นไหม มีเบอร์กำกับบอกรวมถึงพวกSDR หรือว่า WTR นะครับ มีครบเลยนะครับ แบบนี้นะ อย่าลืมฝากคุณด้วยกับเว็บไซต์นะครับ จำหน่ายเครื่องมือและอุปกรณ์ช่างซ่อมมือถือนะครับ ผมเป็นช่างซ่อมมือถือผมเลยรู้ว่าเราควรจะใช้เครื่องมือตัวไหนนะครับ การันตีสิ่งที่ผมเลือกมาใช้งานได้และก็ใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ